ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม THEMR.ISEEYOU นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมิกครับผม ครับวันนี้เราก็มาลงสุสานนะฮะ วันนี้เรามีความคาดหวังว่าเราจะ drop item สุสานนะครับผม คือสิ่งที่ต้องการคือของอาชีพหมอนะฮะ อ่ะตายจนได้ครับบอสแต่ สุสานตกหรือเปล่าอะไม่เห็นสักชิ้นนะ ตามสะดวกเลยครับผมตั้งคนเก็บไว้ว่าเก็บคนเดียว
กัน10 1 เม็ดครับผม
โอ้โห รอบนี้ fail นะฮะ
ผมได้มาแล้วครับ1 เม็ด
กันอะไรครับ
กัน10ครับ
โอเคครับ เก็บเลยครับ
เดี๋ยวครับเปลี่ยนเป็นหม้อเก็บดีครับผม ดีสุดที่กัน10ครับ
ดีสุดที่กัน10นะฮะ แล้ววันนี้เราต้องลาไปก่อนนะฮะกับผม THEMR.ISEEYOU และน้องมิกนะฮะอย่าลืมนะ รับบริการบอทติดต่อน้องมิกได้นะฮะใต้คลิปมีเพจไว้นะฮะผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ